PharmaFac Academic Center, a total solution for better life. Welcome to Research Recap by PAC Academic Center.
สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่กำลังมาแรงมาก ๆ เลยนะครับ คือผลกระทบของ generative AI หรือ GenAI ที่มีต่ออนาคตตลาดแรงงาน
สวัสดีค่ะ ใช่ค่ะ วันนี้เรามีข้อมูลจากการทบทวนวรรณกรรมเอ่อเป็น systematic review ที่ค่อนข้างใหม่เลยนะคะ ตีพิมพ์ปี สองพันยี่สิบห้า ในวารสาร Computers in Human Behavior Reports ค่ะ
อ๋อ ครับครับ
เขาดูงานวิจัย สิบสี่ ชิ้นเลยค่ะ ก็จะทำให้เราพอเห็นภาพรวมทั้งด้านบวกด้านลบนะคะ
ครับ คือเป้าหมายเราวันนี้ก็อยากจะเข้าใจให้ลึกขึ้นเนาะว่าไอ้เจ้า Chat จี พี ที หรือ DALL-E อะไรพวกนี้มันกำลังจะเปลี่ยนโลกการทำงานเรายังไงบ้าง
ค่ะ โดยดูจากงานวิจัยจริง ๆ นะคะ ไม่ใช่แค่เอ่อความคิดเห็นลอย
ใช่ครับ งั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าครับ ตัว Gen AI นี่มันทำอะไรได้บ้างนะครับ เอาแบบพื้นฐานก่อน
ๆ ได้ค่ะ คือความสามารถเด่นของมันเลยนะคะ คือการสร้างสิ่งใหม่ ๆ ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นข้อความ บทความ coding รูปภาพ วิดีโอ ซึ่งมันจะต่างจาก AI แบบเดิม ๆ ที่เราคุ้นเคยกัน อันนั้นจะเน้นแบบว่าวิเคราะห์ข้อมูล หา pattern หรือคาดการณ์แต่ Gen AI นี่คือสร้างเลยค่ะ
หืม เหมือนมีผู้ช่วยคิดงานสร้างสรรค์ให้เราเลยนะครับเนี่ย แล้วในงานวิจัยเขาเจอข้อดีหรือศักยภาพเชิงบวกอะไรบ้างครับ
ประเด็นแรกที่ชัดมากคือเรื่องประสิทธิภาพค่ะ หลายงานวิจัยชี้ตรงกันเลยว่า มันช่วยลดเวลาลดต้นทุนได้จริง
ครับผม
อย่างมีงานวิจัยหนึ่งพบว่าช่วยนักวิจัยร่างงานวิชาการได้เร็วขึ้นมาก ๆ หรือในวงการแพทย์อันนี้น่าสนใจมากค่ะ มีการศึกษาที่เทียบคำตอบจาก Chat จี พี ที กับคุณหมอจริง ๆ พบว่าบางทีนะคะคำตอบจาก AI เนี่ยกลับดูมีเอ่อความเห็นอกเห็นใจมากกว่าด้วยซ้ำไป
โห จริงเหรอครับ น่าทึ่งมากเรื่องความเห็นอกเห็นใจจาก AI เนี่ย
ค่ะ แล้วก็ยังมีเรื่องการปรับปรุงกระบวนการหาคนทำงาน การสรรหาบุคลากรให้ดีขึ้นด้วยค่ะ
ฟังดูดีมากเลยครับ แต่เอ่อแน่นอนว่ามันต้องมีอีกด้าน ความกังวลใหญ่สุดที่ได้ยินหนาหูเลยก็คือเรื่องงานใช่ไหมครับ AI จะมาแทนที่คน งานวิจัยใหม่ ๆ นี้เขาก็พูดถึงเรื่องนี้เยอะเหมือนกันใช่ไหมครับ
เป็นประเด็นหลักเลยค่ะ ความกังวลเรื่องความมั่นคงในงานหรือ job security เนี่ยมีพูดถึงเยอะมากในงานวิจัย แต่มันก็อาจจะซับซ้อนกว่าแค่การแทนที่นะคะ คือในขณะที่มันมีความเสี่ยงเรื่องงานเดิมๆ จะหายไปเนี่ย ก็มีมุมมองว่า GenAI จะสร้างตำแหน่งงานใหม่ๆ ที่เราอาจจะยังนึกภาพไม่ออกตอนนี้ขึ้นมาได้เหมือนกัน
อ๋อครับ เช่นพวก prompt engineer อะไรแบบนี้
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ คนที่เชี่ยวชาญในการสั่งงาน เอ ไอ หรือพัฒนา เอ ไอ อะไรพวกนี้ค่ะ
เหมือนกับว่ารูปแบบงานมันเปลี่ยนไปมากกว่าจะหายไปหมด
มีมุมมองแบบนั้นค่ะ แล้วก็ยังมีงานวิจัยที่ชี้ไปในทางบวกอีกนะคะ เช่นว่ามันอาจจะช่วยเพิ่มผลิตภาพโดยรวม และที่น่าสนใจคืออาจจะช่วยลดช่องว่างทักษะดิจิทัลระหว่างพนักงานได้ด้วย คือคนที่ไม่เก่งเทคโนโลยีมาก อาจจะใช้ เอ ไอ เป็นตัวช่วยให้ทำงานได้ดีขึ้น ตามทันคนอื่นได้ง่ายขึ้น
อันนี้น่าสนใจครับ คือแทนที่จะทำให้เหลื่อมล้ำมากขึ้น กลับอาจจะช่วยลดได้
ค่ะ ก็มีงานวิจัยที่เสนอแนวคิดนี้ไว้นะคะ รวมถึงประเด็นที่ว่ามันอาจจะช่วยลดอคติบางอย่างในที่ทำงาน เช่น อคติทางเพศได้ด้วย
ลดอคติ หมายถึงยังไงครับ
ก็คือสมมุติว่าใช้ เอ ไอ ช่วยในกระบวนการคัดเลือกคน หรือประเมินผลงาน เอ ไอ มันก็จะดูจากข้อมูลเป็นหลัก ลดปัจจัยเรื่องความรู้สึกหรืออคติส่วนตัวของคนประเมินลงไปได้ค่ะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ แต่ก็คงต้องดูกันยาวๆเนาะว่าผลจริง ๆ เป็นยังไง
ใช่ค่ะ ยังเป็นเรื่องที่ต้องศึกษาผลกระทบระยะยาวกันต่อไป
ครับผม ทีนี้มาดูด้านมืดหรือความท้าทายที่งานวิจัยเตือนๆกันไว้บ้างดีกว่าครับ มีอะไรบ้างครับ
ก็มีหลายประเด็นสำคัญเลยค่ะ อย่างแรกเลยคือ ความเสี่ยงเรื่องความถูกต้องของข้อมูลที่ เอ ไอ สร้างขึ้นมา บางทีมันก็ให้ข้อมูลที่ดูดี แต่ผิดหรือที่เรียกว่า hallucination นะคะ
ครับครับเคยได้ยินอยู่เหมือนกัน
แล้วก็มีเรื่องความเป็นส่วนตัวของข้อมูลที่เราใส่เข้าไปให้มันเรียนรู้ อีกเรื่องคืออคติที่อาจจะฝังอยู่ในตัว เอ ไอ เอง
อคติใน เอ ไอ หมายถึงว่ามันอาจจะลำเอียงได้เหมือนกัน
ใช่ค่ะ เพราะ เอ ไอ มันเรียนรู้จากข้อมูลที่มนุษย์สร้าง ซึ่งถ้าข้อมูลนั้นมีอคติแฝงอยู่ เอ ไอ ก็อาจจะเรียนรู้อคตินั้นด้วย ทำให้ผลลัพธ์มันเอนเอียงได้โดยที่เราอาจไม่รู้ตัว
อืม น่ากลัวเหมือนกันนะครับเนี่ย
กับ upskilling
การปรับตัวเรียนรู้ทักษะใหม่
ใช่ค่ะ ต้องเรียนรู้ทักษะใหม่เพื่อทำงานใหม่ๆ หรือพัฒนาทักษะเดิมให้ใช้ทำงานร่วมกับ เอ ไอ ได้ ซึ่งกระบวนการปรับตัวตรงนี้มันก็สร้างความเครียดให้คนทำงานไม่น้อยเลยนะคะ
ๆ ฟังดูแล้วเป็นโจทย์ใหญ่มากๆเลยนะครับ ที่เราต้องเผชิญกัน สรุปแล้วเนี่ยจากงานวิจัยทั้งหมดนี้ ข้อเสนอแนะหลักๆ ในการรับมือกับยุค GenAI คืออะไรครับ
หัวใจสำคัญเลยนะคะ คือเราต้องประเมินผลกระทบของมันอย่างต่อเนื่อง และรอบด้านมากๆค่ะ ต้องพยายามหาจุดสมดุล คือใช้ประโยชน์จากมันให้เต็มที่ แต่ก็ต้องจัดการความเสี่ยงควบคู่กันไปด้วย
ครับ
แล้วก็เรื่องการพัฒนากรอบการกำกับดูแลหรือ เอ ไอ governance ที่เหมาะสม รวมถึงนโยบายที่จะมาสนับสนุนการปรับตัวของแรงงาน อันนี้เป็นเรื่องจำเป็นเร่งด่วนเลยค่ะ เพื่อให้การเปลี่ยนแปลงนี้มาส่งผลดีต่อสังคมโดยรวมไม่ใช่แค่คนกลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง
ครับ การคุยกันวันนี้ทำให้เห็นภาพชัดขึ้นเยอะเลยครับว่าเรื่อง GenAI กับโลกการทำงานนี่มันซับซ้อนจริง ๆ มันไม่ใช่แค่ขาวกับดำดีกับร้ายเนาะ
ใช่เลยค่ะ มันเต็มไปด้วยโอกาส แล้วก็ความท้าทายใหม่ ๆ ที่เราต้องเผชิญหน้า แล้วก็เรียนรู้ที่จะอยู่กับมันให้ได้
ครับผม
แล้วก็มีคำถามที่เอ่อน่าสนใจทิ้งท้ายให้เราไปคิดกันต่อนะคะ คือในวันที่ AI มันไม่ได้เก่งแค่งาน routine แล้ว แต่เริ่มเข้ามาในพื้นที่ของความคิดสร้างสรรค์ หรือการตัดสินใจได้มากขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งเมื่อก่อนเราอาจจะมองว่านี่แหละคือพื้นที่ของมนุษย์โดยเฉพาะคำถามคือ แล้วคุณค่าของแรงงานมนุษย์ในยุคหน้าที่ต้องทำงานเคียงข้าง AI ที่เก่งขึ้นทุกวันเนี่ย มันจะอยู่ที่ตรงไหน
อืม
แล้วทักษะอะไรกันแน่ ที่จะกลายเป็นทักษะสำคัญจริง ๆ เป็นแก่นที่ทำให้มนุษย์เรายังคงแตกต่าง และยังคงจำเป็นในโลกการทำงานยุคใหม่นี้ อันนี้น่าคิดมากๆค่ะ
More science, less time. Don't miss the next recap.
กดติดตามเพื่อไม่พลาดความรู้ดีๆ PAC Academic Center.